แล้วไอ้พี่โอเนี่ยบอกว่าพันปีแล้วนะเขาก็ใช้การฆ่ากัน
อืม
ยังใช้การฆ่ากันนะฆ่าสัตว์วิญญาณนะมา
ฆ่าสัตว์วิญญาณเพื่อนำวงแหวน
ใช่พันปีแล้วนะ ที่ฆ่ากันมาโดยแบบไม่ได้มาแบบที่แบบวิธีที่นางเอกใช้
งั้นนางเอกถ้าสมมุติว่านางเอกฆ่าโดยที่ ไม่
รวม
ที่นางเอกไม่ได้ใช้วิธีฆ่าน้องต้องมีอายุมากกว่าพันปี
ใช่
เพราะว่าเขาใช้แบบวิธีนี้มาพันปีแสดงว่าคนที่ใช้
ต้องอายุเยอะกว่านั้น
ต้องอายุเยอะกว่านั้น
เพราะคนนี้บอกเลยว่าเขาก็ใช้กันมาแบบนี้พันปีแล้วนะ
อืม
แล้วนางเอกทำไมพูดอยู่ดีพูดขึ้นวะ เนาะ
ใช่
เออแล้วเหมือนกับจะฝึกให้พระเอกเหรอ เหมือนอยู่ดีก็พูดขึ้นแหมเนาะอยากให้พระเอก
หรอ อยากให้พี่เอกแบบอยากให้พระเอกสงสัยแล้วพี่เอกอยากลองอย่างเงี้ยหรอเพราะว่ารู้นิสัย
เหรอ ใช่ หรือว่า นางเอก จะรู้อะไรเกี่ยวกับพระเอกว่าพระเอกอาจจะเป็นคนที่เป็นสัตว์วิญญาณแสนปีหรือเปล่า
เออ น้องน่าจะดูออกเหรอหรือยังไงวะ
เนาะ ใช่ทำไมน้องอยู่ดีน้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมาวะทั้งที่มันก็ฆ่าได้อยู่แล้วไหม ใช่ไหมล่ะ
แสดงว่า ถ้าถังซานเนี่ยเป็นแบบที่เราเดาเนาะเป็นแบบว่าเป็นคนที่แสนปีอะ
อืม อืม
ถังซานต้องสามารถ
ดูดได้
เอาใช่ดูดวิญญาณได้ดูดแหวนได้แหวนนั้นโดยที่ไม่ต้องฆ่าเลยตามที่เขาต้องการอ่ะเพราะว่าเขาไม่อยากฆ่าสัตว์เลยตามที่ตอนแรกที่เรารู้จักเขาอ่ะสองคนเนี้ย
อืม ใช่ เพราะ ใช่เพราะเขาก็ยังสังเกตว่าถ้าถังซานจะฆ่าก็ อาจจะได้วิญญาณที่เป็นตัวร้ายนะเนาะที่เขาจะฆ่าเนาะ
ใช่
เออ
อืม
เนาะมีอะไรสงสัยเยอะขึ้นอีกทั้งเงาดำด้วยที่พี่ไต้บอก พี่ไต่หรือไต้ อืมพี่ไต้บอกว่าเห็นเงาดำใช่ไหม ที่ตอนสู้กับอาจารย์อ่ะ
อืม เห็นเงาดำจากตัวถังซาน
ใช่ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเราไม่ได้สังเกตเลยนะตอนนั้นเพราะมันตอนกลางคืนด้วยนะเราก็ไม่ได้สังเกตตอนสู้กัน
ไม่
แล้วไม่เห็นเขาทำไมไม่เห็นวะ อืม
มีอะไรอยู่ในตัวถังซานอีกหรือเปล่าที่เป็นแบบ อะไรที่มันดุร้ายอะ
เนาะ
เงาดำมันก็ต้องเทียบกับอะไรที่ดุร้ายอะเนาะ
ใช่ใช่สีดำยังไงต้องดูร้ายอยู่แล้ว
ยังไม่ออกมาในตัวแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าโด
อาจจะอยู่ในตัว
นทำให้ ยังไม่ตื่นหรือเปล่า
อืมอาจจะยังไม่ตื่นคนที่เรียกหรือเปล่านะเรียกให้ตื่นปะถังซานถังซานนะ
เออ อาจจะเป็นแบบอสูรร้ายในร่างที่ยังไม่ตื่นเนาะเออ
ในตัวของ ใช่ใช่ในตัวของถังซาน
ไอที่กดไว้อาจจะเป็นย่างเงินคามหรือเปล่ากดไว้อยู่
อ่ะ เดา
พูดมัว
ว่า
ตัดออกตัดออก
แต่ออกอากาศ
เออตัดออกอากาศ
อ่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราย้อนนิดนึงย้อนต้น EP หน่อย
เออ อ่า อ่า
ต้น EP ก็คือเริ่มต้นมาก็คือเหมือนกับว่า
อาจารย์
สอนอ่ะไปที่อาจารย์ใหญ่สอนเลย
อืม ใช่
ก็คืออาจารย์ใหญ่ ก็มาสอนโดยที่ไม่รับเงินนั่นแหละขอสอนเพราะว่ามาเห็นแล้วว่า
อืม
ทั้งหนึ่งแหละเป็นห่วงถังซานด้วยแล้วก็
ใช่
คงจะอยากช่วยโรงเรียนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเห็นอาจารย์เขาแบบผอน่ะเห็นผอแบบ
อืม ผอก็เป็นเพื่อนของอาจารย์ใหญ่ด้วยเนาะเออ
เป็นเพื่อนสนิทใช่แล้วก็ไปเห็นว่าทุกอย่างที่เขาเก็บเงินนักเรียนมาเขาให้ชาวบ้านหมดเลยแบบช่วยเหลือชาวบ้านเป็นคนดีมากจากที่ตอนแรกเหมือนกับปูมาว่าเป็นคนเห็นเห็นแก่เงินอะไรอย่างเงี้ยที่จริงก็ไม่
ใช่ เป็นคนดีอีก เหมือนกับจะช่อโกงเออเหมือนกับแบบเออ เอามาช่วยหมู่บ้านตลอด
ใช่เอามาช่วยหมู่บ้านตลอดแล้วอาจารย์ใหญ่ก็เป็นห่วงถังซานด้วยเพราะว่าพ่อเขาฝากฝังไว้ก็เลย่ขอดูอยู่ที่นี่โดยการเป็นอาจารย์สอนแล้วก็ไม่วางใจผู้หญิงคนนั้น
ใช อืม อืม ใช
น้องหัว่เลียอะไรนะ หัวเลียหน้าอะไรนะ
เออหัวเรียนอ่ะ
เออ <laughs> หัวเลียหน้า
เออ
เออนั่นแหละก็เลยมาสอนแบบทฤษฎีโดยที่น้อง อะไรนะพี่ไปเหรอพี่ชื่ออะไรไต
แต่ อืม
พี่ไตไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่เนาะไม่ค่อยอยากเรียนไม่ยอมรับ
ใช่เหมือนแกไม่ยอมรับเพราะอาจารย์อ่ะมีแค่สองวงเพราะตอนที่พระเอกคุยกันน่ะ
ใช่ เธอต้องรอดูอาจารย์นะพี่ไตเขาต้องมีมากกว่านั้น
เออ เนาะ ใช่ต้องมีมากกว่านั้นอยู่แล้วขนาดพี่แกถามเนาะที่เป็นผู้อำนวยการถามก็เหมือนกับแกไม่บอก
แน่นอนเรามั่นใจมาก แกไม่ยอมเอ้ยไม่ใช่แกไม่ยอมบอกแล้วก็
ใช่แกบอกว่ามีสองคู่เลยสักอย่าง
แล้วผอเหมือนไม่ค่อยเชื่อด้วยนะเหมือนว่าเอ้าเหรอเป็นไปได้เหรอเหมือนเราอะวันเราไม่เชื่อ
สองวง ใช่เออ เพราะขนาดผอบาสปีกออกมามันโคตร
ใช่ ผอก็คือ
<laughs> ปีกออกมาแบบโคตรเจ๋ง
เออ เท่มากเนาะตอนบิน
บินได้เออบินได้เลย
แล้วก็ ลูกผออะลูก
เออเสียโออ่ะ
<laughs> นั่นแหละ
เออ
ต้องมีของไม่รู้ล่ะรู้สึกว่าเขาต้องมีของเพราะว่าเขาไม่ยอมบอกว่าเขาเป็นวิญญาณอะไรตอนที่ทางซานถาม
เนาะ เออ ใช่เขาต้อง
เขาบอกว่า แล้วเขาเหมือนเขากลบเกลื่อนนะไม่รู้บิวคิดไปเองไหมเขาพยายามกลบเกลื่อนนะ
เหมือน เหมือนเขาพูดว่า เหมือนว่าอะไร วินคืออะไรวิญญาจารย์ของผออ่ะไม่เหมือนกับของเขา
วิญญาจารย์ ใช่เขาบอกว่า
เอ อ
ตอนแรกอะข้ามีความฝันว่าตอนเด็กๆอะพ่อพาบิน
เออ
ใช่เขาเลยมารู้ตอนหลังว่าทำไมของเขาไม่เหมือนพ่อเพราะว่า
ใช่
เขาไม่ใช่พ่อเออ
ที่แท้ไม่ใช่ลูกพ่อจริงๆอืม
แล้วพอถังซานถามเขาก็เลยแบบ
เออ ไม่บอกเออ
ไม่พูดเออทำไมไม่พูดเราอยากรู้
อาจจะเป็น
เขาต้อง advance ไม่รู้แหละเรารู้สึกว่าเขาต้อง
ใช่
advance เขาแค่กลบเกลื่อนแบบเหมือนเป็นคนขี้เกียจมันเป็นคนที่แบบเอ้ยไม่อยากเรียนไม่อยากอะไร
เออ แต่ต้องเก่งอ่ะเก่งเก่ง
เก่งเพราะว่าระดับลูกผอแกต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วแล้วแกดูรักแกดูเอ็นดูน้องอ่ะ
ใช่ เนาะเออ
ใช่นั่นแหละคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งต้องมีของต้องเก่ง
ใช
แล้วก็เป็นตัว่ฮาด้วยนะเป็นตัวฮาของเรื่องนี้ชอบมากเป็นคนแล้วก็ดูเป็นคนดีนะเอาจริงๆก็ดูเป็นคนที่แบบ
เออ ใช่ เขาว่าที่น้องไม่ไปด้วยน่ะไม่ไปกับพวกทางสารอาจจะเฝ้าไอ้
มองบวก
ไอ้ลุงคนนี้ไว้หรือเปล่าเออ
หรอใช่ไหมเพราะว่ามันแปลกๆว่าเอ้ยข้าไม่ไปหรอกแล้วพอถามว่าทำไมไม่ไปแล้วเหมือนน้องพูดอย่างอื่นกลบเกลื่อนว่าข้าจะแบบมาจดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ดีไม่ดีไอ้คนที่กำลังตามหาก็ไอ้ลุงนี่แหละมั้ง
หรอใช่ไหม
เอออันนี้ เพราะอยู่ดีทำไมน้องจะไม่ไปเอา
เนาะก็งงทำไมไม่ไปจะอยู่คนเดียวทำไมน้องไม่น่าจะอยากอยู่คนเดียวนะ
เอออยู่ดีเอา เออ ใช่ดีไม่ดีไอ้นั่นนี่แหละไอ้นั่งอยู่นี่แหละตัวการบางทีอ่ะ
ใช่ไหม
อืม แล้วเขาไม่เข้าใจว่าไก่นี่มันเกี่ยวกับอะไร
เป็นไปได้ นออยากรู้อยู่เหมือนกันว่ามันไก่มันเกี่ยวอะไร แล้วก็สองคนนั้นน่ะเขาเป็นอะไรกันผู้หญิงกับพี่ไต่เนี่ยอยากรู้มากเลยเขามี
เนาะ อืม
อดีตอะไรที่แบบ
ใช
เพราะว่าตอนแรกอะคิดว่าพี่ไต่จำไม่ได้แต่ว่าพอหลังๆพี่ไต่ก็แบบ
่ มันรู้จักแล้วอ่ะใช่
เหมือนรู้จักแหละแต่ทำเป็นไม่รู้จักว่าเออไม่รู้จักเขาหรอกอะไรเงี้ย
เพราะช่วงหลังมันจะมองแล้วเขาชอบพูดใส่
ใช่
อืม
แสดงว่าต้องมีเรื่องบาด
ถ้าขี้ขลาดก็ไม่ต้องตามอะไรสักอย่างเลยนะอืม
เออมีเรื่องบาดหมางกันอยู่แล้วแหละ
แล้วก็พี่ไต่เนี่ยน่าจะเขาเดาว่าน่าจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกผู้ดีอ่ะ
อ่า
อืม
เพราะว่าดูจากการชอบสั่ง
ใช่ชอบสั่งแล้ว
เป็นน่าจะเป็นคนที่มีอำนาจในระดับหนึ่ง
อืมเป็นคนแบบเอาแก่ใจแบบเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
เอาแต่ใจ ค่อนข้างอีโก้สูงนิดนึง
อืม ใช่อีโก้สูงใช่เหมือนที่อาจารย์บอกแหละ
ใช่ก็เลยจะเนี่ยแหละอันนี้อาจจะเป็นแผนการอีกแผนการหนึ่งของอาจารย์ด้วยหรือเปล่าที่
ทำให้ทำลายอีโก้เขา
ใช่ให้เขายอมรับในตัวถังซานแล้วก็อาจาร่ย์ใหญ่
ใช อืม
หรือว่าอันนี้ทุกอย่างเป็นภาพลวงตาไหมเหมือนแค่สร้างขึ้นมาเป็นเหมือนจำลองเหตุการณ์อุ้ยแต่เกณฑ์ระดับสร้างได้เลยเหรอวะอาจารย์ผอไม่น่าสร้างอะไรได้ขนาดนี้นะ
โอ้ เหรอ โหดเกิน อืม
หรือเปล่าวะ
แล้วไก่ทำไมต้องสังเกตไก่ไม่เข้าใจเนาะถังซานสังเกตแล้วก็ว่าทำไมพื้นมันสะอาดแสดงว่าไก่เพิ่งเอามาเหรอที่เขาคิดนะ
งั้นแสดงว่าสร้างขึ้นมาดีงั้นนะ
ไก่นะเพิ่งเอามาไว้หรือเปล่าที่เขาคิดนะก็คือ
เออ ก็คือจำลองเหตุการณ์ขึ้นมา
ใช่
บ้านก็จำลองเหตุการณ์ก็จำลองเป็นเหมือนกัน
หรือเปล่าวะ เนาะถ้างั้น
เป็นเหมือนหรือไม่งั้นไม่ได้จำลองหรอกอาจจะเป็นเหตุการณ์จริงๆนี่แหละเพราะว่ามันสบโอกาสเข้ามาพอดีที่แกบอกว่านี่ไงเป็นโอกาสมาถึงแล้วที่แกบอกอาจารย์ใหญ่ว่านี่ไงก็ให้เขาไป
อ่า อืม
อาจจะเป็นเรื่องจริงแหละอาจจะมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นจริงๆแต่ว่าไก่เนี่ยไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ใช่ อืม เพราะพระเอกถามย้ำหลายรอบมาเกี่ยวกับไก่เนาะไก่มีกี่ตัวอะไรน่ะก็ยังถามไงว่าทำไมเขาถามวะ
เออ
แล้วก็เรายังไม่เห็นชาวบ้านคนอื่นไงตอนนี้
แล้วน้องที่เป็นลูกของคนที่โดนไฟไหม้อ่ะ
เสีย อ่า
อาจารย์คนไม่ใช่อาจารย์ผู้ใหญ่บ้านก็พยายามปกปิดว่าไม่อยากให้ยุ่งไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกเขากระทบกระเทือนอยู่
อืม อืม
ทำไม กลัวไปถามอยู่
แต่พระเอกก็ฉลาดเนาะว่าถามว่า แล้วศพฝังอยู่ไหนเพราะถ้าเป็นลูกจริงอาจจะต้องไปไหว้ศพอาจ่จะเห็นเจออยู่นั่นไง
เออ ใช
แต่พี่ไตก็ไปไหนเราไม่รู้น่าจะตามหาในหมู่บ้าน
แต่พี่ ไต่เนี่ยพี่ไต่เนี่ยแก
พี่ไต <laughs> เออไต
คิดว่าแกน่าจะเป็นคนมีเหตุผลอยู่นะดูจากที่แก
ใช่
พยายามที่จะรับฟังอยู่นะก็แบบ
ใช่ถึงแกจะมีอีโก้แต่แกก็เป็นยึดมั่นในหลักของแก
ฟัง ใช่ใช่
ไม่ได้ไปแบบ
ถ้าแบบพิสูจน์ให้แบบนั้นได้ก็อาจจะยอมรับ
ก็ยอมรับ ใช่ใช่
ก็ยอมรับในตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่ดูจากตอนที่เรียกถังซานออกมาคุยว่าทำไมเจ้าถึงใช้วิธีการนั้นนู่นนี่นั่น
ใช่
ก็ไม่ก็รับฟังแต่ว่า
อืม
ก็จบด้วยกันต่อไปเจ้าต้องปรึกษาข้าก่อนนะ
ใช่
ก็ยังมีความอีโก้นิดๆอยู่ว่าฉันต้องเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่
feel แบบลูกคุณหนูอะฉันจะเป็นหัวหน้านะอะไรอย่างเงี้ยเธอจะมากว่าฉันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เนาะ เป็นเหมือนคนที่อยากนำเป็น
อยากนำใช่ใช่นั่นแหละเพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นลูกของใครที่
อยากนำ เนาะเจ้าเมืองเหรอเจ้าเมืองหนึ่ง
เป็นระดับเจ้าเพราะว่าแล้วก็น้องผู้หญิงไงที่เต็งบอกว่าทำไมมีสร้อยอะไร
ใช
อัน่นั้นอ่ะอาจจะเป็นเครื่องประดับของคนที่ชั้นสูง
ใช
ก็ฉะนั้นก็น่าจะเป็นคนที่อย่างที่เราเดานั่นแหละน่าจะเป็นคนที่มีอำนาจ
่ อืม
น่าจะคนที่มีอำนาจอยู่
ใช่ใช่ใช่เพราะ ขนาด
ผู้ใหญ่บ้านก็กลัวอยู่นะ
คนนั้น ไม่คนนั้นก็ยังมาตามพามาเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ เออเออ มัคคทายก
เออ
แล้วก็ที่แกบอกว่าฉันถามให้แล้วนะทำไมผู้ใหญ่บ้านยอมบอกวะ
อันไหนอะ ถาม
ตอนที่ถังซานกับพี่ไตบอกว่า จะไปสืบหรือจะไปอะไรสักอย่างแล้วผู้หญิงชุดแดง พี่หัวน่ะ พี่หัวก็เลยเดินมาว่าฉันถามให้แล้วแล้วก็เดินเข้าไปถามอีกรอบนึงค่ะผู้ใหญ่บ้านทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงยอมบอกแกมาเจรจาอะไรเป็นลูกเจ้าเมืองวะเนี่ยเจ้าเมืองถั่วเนี่ย
อ๋อ ผู้หญิงอาจจะเข้าไปในบ้านแล้วหรือเปล่า
เหรอ
เพราะเขายืนอยู่คนเดียวยืนมองบ้านตั้งนาน
อื
เขาอาจจะไปรู้หรือเปล่าว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันแปลกๆแล้ว
ม ก็เลยไปจี้ถามผู้ใหญ่บ้านอืม
ใช่จี้ จุดก็เลยได้เข้าไปอีก
โอเคนึกว่าใช้อำนาจอะไรในการข่มขู่อันนี้เราสงสัยกลัวเขาเป็นแบบเจ้าเป็นลูกเจ้าเมืองหรือเปล่า
อืม ไม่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  ไม่น่าใช่
<laughs>
อาจจะไปรู้อะไรมาแหละเพราะพวกถังซานก็แค่ไปดูคร่าวๆไงแต่คนนั้น
อืม
อาจจะเดินเข้าไปแล้วหรือเปล่า
อืมอืม
อืม อาจจะไปดูใกล้ๆอะไรแล้วอืม
อืมแล้วก็พี่มัคคทายกอะที่เรารู้อยู่แล้วว่าแกเป็นลูกศิษย์สายตรงของคนนั้นน่ะยังไม่ปรากฏตัวนะคนที่เหมือนใหญ่ที่สุดเลย
อืม ใช่ เป็นคนที่เก่งที่สุดของ
จนคนนั้นอยากจะใช่จนคนที่ตายไปอ่ะพี่คนนั้นอ่ะอยากจะให้ถังซานติดต่อพี่มัคคทายก่ให้อ่ะตอนนั้นอ่ะ
อืม ใช เอออาจจะรู้ว่าเป็นคนใกล้ชิดหรือเปล่าอืม
ใช่ นั่นแหละที่เราแล้วเราก็เคยเดาด้วยนะว่าอาจารย์ใหญ่เป็นคนใกล้ชิดเหมือนกันหรือเปล่าเป็นระดับเดียวกันไหมตอนที่เราเดาแรกๆอ่ะจำได้ปะ
ใช่เออเพราะเขาพูดถึงชื่อคนนี้แบบสนิทมาก
ใช่ที่เขาเรียกชื่อแบบสนิทก็เลยคิดว่า
อืม เออ
เออแกเป็นอะไร
เนาะ
อืม
โอเค
<laughs> โอเคประมาณนี้อุ้ยเดาเยอะมากเลยทำไมมีอะไรให้เราสงสัยไปหมด
เออ เนาะ เออ อยากดูต่อด้วยนะ
เดี๋ยว
<laughs> ป่ะ
<laughs> ป่าไหน โอเคปิดคลิปก่อนนะ
อ่าโอเค
โอเคค่ะขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะยังไงก็ฝากติดตามไปจนจบ
ใช่ ใช
EP เล่ยนะคะจนตอนจบเลยเนาะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ